นี่ล่ะพี่น้องเอ้ยเขาก็เตรียมอุปกรณ์มาแล้ว ตอนนี้เขาอยู่ทั้งภูทั้งดอยเนาะพอบ้านเราอยู่ทั้งแถวภูแถวดอย
อ่าอ่าย่างไป
แล้วควายสิไปเก็บเอายอนบักอื้อแล้วกะ
ไปแกงแค่หน่อไม้เนาะ
เออแล้วกะ มันจะมีหลายอย่างนะทางนี้นี่ก็เป็นสวนกาแฟพี่น้องสวนกาแฟใช่
ใช้มากาแฟ
นี่นี่มากาแฟพี่น้อง มันยังบ่ทันสุกหรอกเด้ ถ้ายามมันสุกอะเดือนสิบเอ็ดสิบสองมันจะเป็นยามสุก
ตามหลังอีนางน้อยไป
นี่ร้านกับผ้ามา ฝุ่นทางนั้นทางแดงลงไปมันกะ มันกะสีต่ำๆเพราะทางนี้มันเป็นทางภูได้ค่ะ อากาศนี่หนาวตลอดชีวิตพี่น้องบ่มียามร้อน
ข้อไก่ตัวนี้แม่นบ่
เออนี่ก็เป็นกกทองเป็นปลูกให้ผมกาแฟ
กกดอกทองบ่
เออนี่ เพิ่นปลูกเพิ่นสิปลูกใส่ผู้ผู้วางของกาแฟให้มันห่ม
คือปลูกกกทองคือปลูกกันอื่น
อ่าเขาปลูกใส่ให้มันห่มกกาแฟ แม่มันก็ปลูกใส่อยู่แล้ว ย่างถึงตั้งปลูกมันก็ปวดขาแน่ได้อพี่น้องเอ้ย แต่ว่า อายคอยหันกับพี่หันได้ไปเก็บหมักหมักกระโพด
ต้นยังนี่
ยักแล้ว
พักกันโคโอ้ย นั่นไหนนี่
ก็ผักกูดได้นี่แบบนี้ นี่ผักกูดบ่ได้นะ
บ่แม่น
แม่นนี่เด้ จะเบิ่งหยอดมันตินี่ผักกูดบ่ได้นี่ นี่ โอ้ยเมื่อยเถอะพี่น้องเอ้ยฝุ่นแนบลงไปทางดุมผัว ฝนอยู่ทั้งภูทั้งดอย เดี๋ยวมีโอกาสสิมาเที่ยวพี่น้องเอ้ย ฮ่า ที่สองในบ่ทางนี้บ่
มีจะได้ยามเวียกยามเฮ็ดไร่เฮ็ดนา
เวลาเสียหญ้านี่กะ
เสียหญ้าวะนี่
โอ้ยเสียแตะปุ่นได้ขึ้นเทิง นี่จะเป็นตีนผู้พี่น้องเอ้ยแต่บ่แม่นทั้งผู้แท้ได้ตีนมันได้เนี่ย จะเบิ่งคนแถวน่ะ
เท้าภูเท้าภู
จะเบิ่งแถวน่ะหมอกมันลงคุณ เป็นอันนั้นอยู่
อ่ะน้ำหมอกมันลงจะว่าจังขาวอ่ะ
น้ำหมอกนะฮะ
ที่จริงมันเป็นตะข่ายบ่
อืม
เขาคุ้มเพียงนะ คุ้มเบี้ยบ่
เออเบียร์กาแฟเขาก็สิคู่
เป็นตาที่มีเห็ดปวกใช่ว่ะ
ก็น่าจะ
ชวนนี่นางน้อยไปหาเห็ดปวกไป โอ้ยเกิดไปให้หลานเธอไหมเฮ้ย
ข่อยก็คือมันสีเดียว
ไปให้หลานเธอค่อย ถือไปได้อีกง่ายเนาะอุ้มเอา ไปได้บ่นาง
ยางเมื่อยแห้งพี่น้องเอ้ย ยางขึ้นมาเสาอยู่แงบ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 มัน
ไปได้บ่นาง
มันเมื่อยเด้ค่ะ
ทาน โอ้
ขึ้นมาภูมาดอย
บ่มีควายเนาะ
เออมันบ่มีควายแล้วก็บ่มีไฮนานะแถวนี้
อ้าวควายคือบ่มีว่ะ
บ่แล้วมีแต่งัว
เลี้ยงบ่ได้ติ
มีแต่งัวแถวนี้
กันควายนี่มันมักแท้ดิสมบูรณ์แฮงป่าแถวนี้
โอ้มีแต่ปลา
อากาศ แบบบ่แล้งบ่แห้งจักดีนะ
บ่แห้งบ่แล้งค่ะ น้ำหมอกลงอยู่หันมันบ่มียางหอนเลยค่ะ
โอ้
ไก่เติบเลย
ไก่แห้ง
ถือตีนขึ้นก่อน มาอยู่ถ้าผู้ใดมาอยู่แถวแถวสวนแถวนี่ขี้ขานนี่บ่ไหลพ่อแปดได้พี่น้องเอ้ยต้องรู้แห้งไหน เพราะมันต้องประจำอาศัยกินแต่กับสวนเนี่ย ตกแหลกกะ เสียหญ้า
เปียกเบิดแล้วส่ง
เล่มกระโพด
กระโพดไผ่
กระโพดแล้วเนี่ย
โอ้มันน่าสิมีเฮ็ดปลูกต้น
พ่อแม่นบ่ โพดปะบ่
เอาดูนะนางกระโพดไผ่กะโอ้อยากกินลักอีกแล้วหาก่อน
นี่มันเครื่องมาแต่งหมด
อ่ะ
นี่พวกกระสิปูกระโพดใส่น้ำแพ้เนี่ย อู้มากระโพดพี่น้อง นี่แหละ
สาลีด้วยนี่
บางเขาก็เอิ้นมากระโพด
ไม่ใช่ข้าวโพดหรอก
มาซาดีกับแมกลำลำพอ นอนมันแต่งไหม
แตงกวานี่ไอ้หรอ
อืม
โอ้ดงมักข้าวโพดดินี่
เออมากระโพดเขากำบ่ โอ้ ลงมากระโพดตัวนี้พี่น้องลงมากระโพด
โอ้
ไปทางไหนนี่เฮ้อ
<laughs>
ฮะ
กระโพดลำ
โอ้
มากระโพดหน่วยสีลำ
โอ้สิเมื่อบ้าน
<laughs>
เก็บข้าวโพดบ่แม่
โอ้ใช่ใช่เออ
อืมเก็บข้าวโพด <laughs>
เออ สิเมื่อบ้านเพิ่นบ่
เออ
บ่โอ้จะมาฮอดบ้านนี่ โอ้ขี่รถเองเนาะ สบายคือกันแหละ
กินอะไรสิเบิดหมักข้าวโพดนี่ฮะ
โอ้โหตาย
มันหลายแท้
เล่นบักแตงแม่นบ่ แม่นของเฮาบ่
มา โอ้ย แตงกวาเพียงใหญ่แท้นี่
นี่มักแตงพี่น้องนี่
แตงกวาคือปุ้มวะ หรือแตงจริง คือแตงกวาเด้ดิ
เอามักแตงได้จ้ะคนสิเก็บมักอันนั้นเด้เอาไหม
หนาววะนะ
โอ้หน่วยงามแท้ หมักแตง หมักแตงกลัวเป็นวะ นี่หน่วยใหญ่แท้หน่วยหน่วยใหญ่ๆปอมๆนี่แหละจะเป็นผักอันนั้นกินเป็นที่กันนะผักอะไร
ผักคาดฮะ
เหมือนผักคาดผัก หยังเขาเอ่ย
ผักไถ
เขาหัวยอด เขาถึงของสบาน
รู้กับพูดอะไร
แถวนี้ก็จะเป็นร่องมะกะโพดพี่น้อง มะกะโพดมันปลูก ปลูกไว้เอกขาย ว่า มักน่าจะมักแตงมักกะโพดมักอีจังนี่โอ๊กมักแตงเนี่ยนะขอด
กินไรเด้
อุ้ยมักกะโพด ร้ายแฮะ
เอกใจเตะมาก
ไก่แห้ง
คอยจนเช้ามันแหละ
ฉันให้มาเที่ยวชื่อได้อยู่ฉันให้มาอยู่รีบได้ดอกไปนี่
โอ้ยบอกไงต้องบุกเบือนนะยามพ้นยังสิเลย
ยังฟ้าวเฮ็ดบ่
เออยามมันจะเห็นเสีย
เอาลงยูทูบว่าคืออะไรโชว์ที่ชื่อ
เอาลงยูทูบ โอ้คืนไปข้างอีกวะเดี๋ยวนี้
แนวบ่ฮอดบ่ดัง ถ้าห้ามเอาสามคนเมื่อได้โตนะ กันเป็นนี่
ไก่แห้งไก่แห้ง งานจนค้าลอยเลย
ว่า นี่ละจวนแม่วะเนี่ยฮะ
โอ้
อ้าวขึ้นฟูเอง
นี่น่าจะเยอะ โอ้ยอยู่ในนั้นอย่างมาอื้อโอ้คนนี้ลายแต่แม่นว่าหรือว่ามักแตงบ่เนี่ย
มีลูกเต้นมีเครื่องแต่งหูต้อง
โอ้มาอื้อเดียวพุ่นเนาะ โอ้ยเมื่อยแท้เด้
เอาไปยังย้อนอื่นแกงติ
โอ้ยเจ็บเนี่ยเนี่ยนะโอ้โห
แกง
เก็บย้อนมาอื้อก่อนพี่น้องเอ้ย
เอาที่ตรงอย่าง
ต้องไล่ไปตามเครือมันนะคะบริจาคว่ามันอยู่ใช่
ก็เกือบหมื่นเลย
เดี๋ยวเขาให้มืออันนะ
มันเป็นน้ำอยู่เนาะ ส่วนมากจะเวอร์วะ
ใช้ต้นหมกเว้ย มันเป็นอะไร
เอาเบิร์นอยู่มันอยู่หลุมเหรอ มันเอาใส่ขางหลุมใช่ไหม
พูดหลายแท้
อันนี้เป็นจุดหลงคาเฟ่เนาะ
ลงมาอื้อลงมาอื้อ โอ้กาแฟแท้ไหน ตัวบริตัวแรกก็เกี่ยวมาอื้อแต่แตงกำลังเป็ด แตงหน่อย ตอนตอนนี้ก็เก็บย้อนมาอื้อได้ละแต่เราสิไปหาเก็บอันใหม่หมักหมักหมักเสเวอร์ถ้าอยู่ไทยก็เอิ้นว่ามะละหวานนะ นี่กระโพดนี่ให้อายเพิ่นเก็บเพิ่นเก็บแล้วอยู่ท้องดุมผัวปล่อยไปเก็บหมักเบอร์หมักแตง
บ่แม่นทน บ่แม่นแค่นี้บ่สวนมึก เพิ่น
บ่ได้มีแค่นี้และสวนพี่น้องมีหลายตอน โอ้ยเกือบมือแห้งเด้เสียสิยังแหละ
เกือบไปกับมื่นคือกันเฮ้ย
อยู่ทั้งผู้ทั้งลอย แตงเงาเว้ย
มหัศจรรย์จริงๆเลย ไม่เคยเห็นแบบนี้
บ่เคยเห็นก็ต้องได้เห็นแหละ
โอ้ย เตะอัน
ระวังลูกนะ
ต่อมักสาลี มองไม่อีกวะนี่
โอ้ขึ้นไปเถอะลูก ขึ้นไปเถอะลูก
อ๋อแต่ภูดอยข้างแน่เด้พี่น้อง หรือภูเขาอ่ะเออนะ ป้าขิวนั่นเปิดค่าพายถง พอบ่ได้บ่ได้ช่วยฮอนหมู่ซ้ำไป
นี่ย่างลงภูบัดนี้
ขึ้นภูลงภูอยู่เหรอวะ
ลงภูขึ้นภูแต่ทางบ้านเขาก็เอิ้นขึ้นคอยลงคอย มาอยู่นี่มื้อเดียวจะเป็นหวัดอ่ะน้ำหมอก
เกือบกินเป็นขาดเลยวะ
น้องเอาไปเสื่องนะสิ่งนี้ ท่านผู้ใดบ่รู้นี่มาเฮ็ดหยังสินี่เฮ็ดบ่ได้ดอกคนมันต้องได้เสียหยังอย่างนี้ตกอันนี้
ย่างยังเงาเลยนะเงาหรือเปล่าเจ้า
อืม
เงาละ
เงาอันนี้
เอาเงาจะได้กูขามป้อมได้นี่เฮ้ยเฮ้ย
อืม
เนาะ
แม่นแหละข้ามเปาะแม่แท้มาไปเฮ็ดยำข้ามเปาะ
ดองเหล่าหันตีเคยกินเชยได้หาคอยนะขามป้อมดองเหล่าก็ไปกินกับปลาแดกครับอีนางน้อยที่พาลงไปเพียงไหนฮะ
จักเบ้อ
อยู่ใช้อีกบัดนี้
สวนดุมบุญนะ
มีสวนหลายสวนแท้
เออสวนอะไรอยู่ในบ้านนะคะคนต่อนะคะเราหายคนเซาค่ะเราเฮ็ดบ่เบิดเราหายคนเซาเฮ็ดตอนหนึ่ง
เฮ็ดบ่หาคนกัน
เขาเซาปลูกผักสู้
คือบ่ปลูกผักชูวะ
เราท่านไม่ขึ้นอีกแล้ว
ใช้ทุนหลายบ่ปลูกชู
ใส่ทุนหลายหั้นแหล้วคนเนาะ
ฝนย้อยลงมาโอ้ข่อยนะพลาดแปดแปด
จะเบิ่งเกลือเขานะ
เออเออท้าข่อยแน่
โอ้เกิมในมือเด้
แล้วข่อยบอกเอาเกือบไม่ได้
มือจะจะสินางสิบ่หอดแล้วค่ะปวดขาฮะ
ก็เหงามากเลย action action
มาหอนเที่ยงเฮือนนะพี่น้องเอ้ยบ่ได้ไปเก็บหมากเบอร์หรอกมันฝนตกแหละเปื้อนแห้งหัวดินก็ดินแรงนะทางนี้แล้วมันได้จูเกิบจะได้ครับว่าผมน้าเป็นเท่าไหร่
อ่าต้องโอกาสหน้าไทยดีๆ บอกเพิ่น
กาปูแนวเดียวโอกาสหน้าบ่ค่อยได้มาพุ่นล่ะพี่น้องเอ้ยมื้อนี้ก็พอฝ่าวสิเมื่อบานได้วิเวียงมิธุระก็เลยมาถ่ายให้พี่น้องเบิ่งซ้ำนี้แหละ <coughs> กะคลิปนี้ก็สิโทษเพียงเท่านี้เด้อพี่น้องเด้อนี่แหละก็คือเห็นแหละไปหาเก็บหันเก็บนี่ตามสวนอ้ายสวนอ้ายเพิ่นปลูกไว้หลายอย่างแฮะ
มาเที่ยวมื้อหน้าเดียวที่มาเที่ยวแล้วบ่ต้องเช่าเฮือน
เออ โอกาสหน้าเพราะว่าทางนี้ก็มีแต่เพื่อนพี่น้องหลายขึ้นไปในบ้านก็เพื่อนอะบ่าวแต่คลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้แหละพี่น้องก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจขอได้เด้อบ๊ายบาย
เออ โอเคตอบ